ขอบคุณที่เข้ามากดติดตามและกดกระดิ่งนะคะ แต่เราจะจอดรถข้างในนี้ก่อนนะคะ แล้วเราก็เดินไปนะคะ นี่ค่ะ อันนี้ก็คือ อ่า ตรงที่กบอยู่ตรงนี้ก็คือที่จอดรถนะคะ นี่มองเห็นชัดแจ๋วเลย แล้วเราจะต้องเดินข้ามนะคะ เพื่อนๆจ๋า เดินข้ามไป เดินไปตามนี้นะคะ แล้วก็เพื่อจะเข้าไปในโรงแรมนี้นะคะเพื่อนๆจ๋า สวยงามมาก สีแดง สีแดงสวยอะ่ะ ตอนนี้กำลังเดินลงนะคะ จริงๆมันมีลิฟต์นะคะ แต่ แต่พวกเราเดินนะเนี่ย จริงๆมันมีลิฟต์นะคะเพื่อนๆจ๋า แต่พวกเรา พวกเราไม่ลงลิฟต์นะคะ เดินมันแค่สามชั้นเองนะคะ ฮะ นี่กำลังเดินเข้าไปนะคะ ก็จะเป็นทางเดินแบบนี้ โอ้ ร้อน ร้อนเหมือนกันนะ ร้อนเหมือนกันนะคะ โอ้ คิวก็ได้
King Duck
สรุปแล้วข้างในนี้ก็คือเหมือนสตรีทฟู้ดบ้านเราเลยนะคะ ก็คืออาหารหลากหลายนะคะ หลากหลายไม่แบบอาหารหลากหลายมากนะคะ จะมีเลือกให้มีมีให้เลือกทานเยอะเลยนะคะ โซนฝั่งข้างเนี้ยก็คือเป็นที่อาหารนะคะ ส่วนฝั่งทางนี้ก็จะเป็นพวกเครื่องเล่นต่างๆนะคะ เพื่อนๆจ๋า
ก็ดังนะ ใครแครีอันเดอร์วูดได้ยินไหมครับครับที่ไม่ใช่
อันนี้อันที่สามอ่ะ
อันนี้แคแคแครี่แครี่ก็ดังอยู่นะ
อันที่สี่อ่ะ
รู้ไรเนี่ยไม่รู้หรอก